สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับบทบาทของพยาบาลในการดูแลผู้ที่มีภาวะประสาทหลอนกันค่ะ โดยภาวะประสาทหลอน hallucination คือภาวะที่ผู้ป่วยรับรู้ผิดปกติ โดยไม่มีสิ่งเร้าจริง เช่น ได้ยินเสียง เห็นภาพ หรือรู้สึกสัมผัส หากไม่ปรับเข้ากับความจริง อาจเกิดอันตรายได้ การพยาบาลจึงมีบทบาทสำคัญมาก เรามาติดตามบทละครเพื่อเข้าใจมากขึ้นกันนะคะ
นารีรัตน์กับจิรานั่งอยู่บนเตียงในห้องพักนักศึกษา แสงไฟสลัวสลัวส่อง เข้ามาจากหน้าต่างวันฝึกภาคปฏิบัติวันนี้ค่อนข้างท้าทายทำให้ทั้งคู่ดูครุ่นคิดเล็กน้อย ผู้ป่วยที่เราเจอวันนี้ คนที่เอาแต่พูดกับคนที่ไม่มีอยู่จริง นารีรัตน์เริ่มพูดขึ้นทำลายความเงียบ มันทำให้ฉันคิดหนักเลยนะ จิราพยักหน้าสีหน้าของเธอดูจริงจัง ฉันว่าเรามาทบทวนเรื่อง ภาวะประสาทหลอนกันอีกครั้งดีกว่า จิราเปิดแท็บเล็ตของเธอ ภาวะประสาทหลอน hallucination หมายถึงความผิดปกติของการรับรู้ที่เกิดขึ้นในตัวบุคคล โดยไม่มีสิ่งกระตุ้นหรือสิ่งเร้าจากภายนอก ผู้ป่วยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความจริง เธอบอก นารีรัตน์พยักหน้า ใช่เลย และมันมีหลายแบบด้วยนะ อย่างหูแว่ว auditory hallucination ที่ได้ยินเสียงแปลกๆ หรือเสียงคนมาขู่ด่าว่า หรือพูดเรื่องของผู้ป่วย บางทีก็พูดโต้ตอบกับเสียงนั้นด้วย แล้วก็มีภาพหลอน visual hallucination ที่เห็นภาพคนสัตว์ หรือสิ่งของที่ไม่มีอยู่จริง จิราเสริม นอกจากนี้ยังมีความรู้สึกทางกาย tactile hallucination เหมือนมีอะไรมาไต่ตามตัว หรือปวดแสบปวดร้อน ยังมีกลิ่นหลอน olfactory hallucination ที่ได้กลิ่นแปลกๆ มักเป็นกลิ่นเหม็น และรสหลอน gustatory hallucination ที่รู้สึกว่าอาหารมีรสชาติแปลกๆ เช่นรสขมของยาพิษ นารีรัตน์สรุป มันน่ากลัวมากเลยนะ จิราเลื่อนแท็บเล็ตไปอีกหน้า มาดูที่มาตรฐานการพยาบาลกันเถอะ มาตรฐานที่หนึ่งคือ ผู้ป่วยปรับตัวอยู่ในสภาพที่เป็นจริงได้ กิจกรรมแรกคือ สร้างสัมพันธภาพเพื่อการบำบัด เพื่อให้ผู้ป่วยไว้วางใจเรา แล้วก็จัดสิ่งแวดล้อมเพื่อการบำบัดด้วยนะ นารีรัตน์เสริม จัดให้ผู้ป่วยอยู่ใกล้ห้องทำงานพยาบาล มีแสงสว่างเพียงพอ และไม่ให้อยู่ในที่เงียบสงัดเกินไป เพื่อไม่ให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว หรือเสียงภายในดังขึ้น ใช่เลย และต้องมีผู้ดูแล และสังเกตพฤติกรรมผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด และต่อเนื่องด้วย จิราพยักหน้า และแนะนำให้ผู้ป่วยบอกเราเมื่อเกิดอาการประสาทหลอน เพื่อที่เราจะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงที นารีรัตน์เสริม การสร้างความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยก็สำคัญมากนะ การนั่งเป็นเพื่อน หรืออยู่ใกล้ๆระหว่างที่เกิดอาการจะช่วยปลอบประโลมได้ และต้องเก็บวัตถุที่อาจเป็นอันตรายต่อตัวผู้ป่วยหรือผู้อื่นออกไป และสุดท้ายสำหรับมาตรฐานนี้จิรากล่าว คือการประเมินอาการประสาทหลอนเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะเนื้อหาเพื่อวางแผนป้องกันอันตราย และบันทึกคำพูดพฤติกรรม รวมถึงการพยาบาลของเราอย่างสม่ำเสมอ นักศึกษาทั้งสองปิดแท็บเล็ตดวงตาของพวกเธอ ฉายแววความเข้าใจใหม่ มีอะไรให้จำเยอะเลยนะ นารีรัตน์กล่าว แต่การรู้ขั้นตอนเหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกพร้อมมากขึ้นเยอะเลย จิรายิ้ม ฉันก็เหมือนกัน เราสามารถสร้างความแตกต่างได้จริงๆ ณ หอพักนักศึกษานารีรัตน์และจิรากำลังนั่งทบทวนบทเรียนเรื่อง การพยาบาลผู้ป่วยที่มีภาวะประสาทหลอน หลังจากที่พวกเธอได้ขึ้นฝึกปฏิบัติงานมา นารีรัตน์เอ่ยขึ้นว่า จิราเรามาทบทวน สิ่งที่เราเรียนรู้กันอีกครั้งดีไหม จิราพยักหน้าเห็นด้วย ดีเลยนารีรัตน์งั้นเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมการพยาบาลแรกสุดเลยดีกว่า ตอนที่เราเจอผู้ป่วยที่มีอาการประสาทหลอน เราต้องทำอะไรเป็นอันดับแรกนะ นารีรัตน์ตอบอย่างมั่นใจ อันดับแรกเลย จิราเราต้องรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอาการประสาทหลอนของผู้ป่วยให้ได้มากที่สุด โดยแบ่งเป็นสี่หัวข้อสำคัญนะ เริ่มจาก หนึ่งจุดหนึ่ง เกิดขึ้นอย่างไร คือสอบถามว่าอาการประสาทหลอนเกิดขึ้นได้อย่างไร เวลาไหน ความถี่ของการเกิดสาเหตุใดที่กระตุ้นก่อนเกิดอาการ และเป็นประสาทหลอนทางไหน เช่น ได้ยินเสียงเห็นภาพ หรือรู้สึกสัมผัส จิราจดบันทึกอย่างตั้งใจ ละเอียดมากเลย นารีรัตน์และหัวข้อถัดไปคือ อะไรนะ นารีรัตน์กล่าวต่อ ถัดมาคือ หนึ่งจุดสอง พฤติกรรมตอบสนองต่ออาการประสาทหลอนของผู้ป่วย ว่าเขาแสดงออกอย่างไรเมื่อมีอาการ และ หนึ่งจุดสาม เนื้อหาของประสาทหลอน เฉพาะที่อาจเป็นอันตรายต่อตัวผู้ป่วยเองและผู้อื่นด้วยนะ จิรา จุดนี้สำคัญมากที่เราต้องประเมินให้ได้ และสุดท้ายที่ต้องรวบรวมคือ หนึ่งจุดสี่ ความสัมพันธ์ของประสาทหลอนกับสถานการณ์ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย รวมถึงวิธีการต่อสู้ปัญหาของผู้ป่วยด้วยนะ นารีรัตน์เสริม หลังจากรวบรวมข้อมูลแล้ว สิ่งสำคัญคือ เราต้องไม่โต้แย้ง ขำ หรือเห็นเป็นเรื่องตลกเด็ดขาดนะ จิราพยักหน้า ใช่เลย แล้วเราควรทำยังไงล่ะ นารีรัตน์ถ้าผู้ป่วยเล่าเรื่องที่เรารู้ว่าไม่จริง นารีรัตน์ตอบ เราต้องใช้เทคนิคการบอกถึงความเป็นจริง present reality ตามความคิดและความรู้สึกของเราในฐานะพยาบาล เพื่อให้ผู้ป่วยได้สัมผัสกับความเป็นจริงจากมุมมองของเรา นารีรัตน์เสริมต่อ นอกจากนี้เราต้องช่วยให้ผู้ป่วยรับรู้ และยอมรับความสัมพันธ์ระหว่างสถานการณ์ที่กระตุ้นกับการเกิดอาการประสาทหลอนด้วยนะ เพื่อให้ผู้ป่วยเข้าใจและจัดการกับมันได้ดีขึ้น จิราพยักหน้าเข้าใจแล้ว ทีนี้มาถึงผลลัพธ์ที่สำคัญที่เราต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้ป่วย นั่นคือผู้ป่วยมีอาการประสาทหลอนลดลง เรามีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะช่วยหลีกเลี่ยงการเกิดภาวะประสาทหลอนได้บ้างนะ นารีรัตน์อธิบาย เราต้องส่งเสริมให้ผู้ป่วยได้พบปะกับบุคคลอื่นนะ จิรา ชักชวนให้ผู้ป่วยพูดคุยกับผู้ป่วยคนอื่น หรือพาเข้ากลุ่มกิจกรรมบำบัดที่เหมาะสมกับอาการของเขา อย่างน้อยสองกลุ่มในหนึ่งสัปดาห์เลยนะ นารีรัตน์กล่าวต่อ นอกจากนี้เรายังสามารถมอบหมายงานของตึกที่ผู้ป่วยทำได้ เช่น รดน้ำต้นไม้ เช็ดโต๊ะอาหาร เพื่อให้เขารู้สึกมีคุณค่า และจัดให้ผู้ป่วยได้รับประสบการณ์ตรงในการเรียนรู้ วิธีการเผชิญกับความวิตกกังวลขณะที่อยู่ในสถานการณ์ที่กระตุ้น ด้วยกระบวนการสัมพันธภาพเพื่อการบำบัดนะ จิราทบทวน เป็นการดูแลแบบองค์รวมจริงๆ ทีนี้มาถึงการดูแลให้ผู้ป่วยได้รับการตอบสนอง ตามความต้องการด้านร่างกาย เราจะดูแลได้อย่างไรบ้าง นารีรัตน์ตอบ เราต้องดูแลให้ผู้ป่วยนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ จัดสภาพแวดล้อมให้เงียบสงบอากาศถ่ายเทสะดวก และเปิดโอกาสให้ผู้ป่วยได้ระบายความคับข้องใจ รวมถึงค้นหาสาเหตุอื่นที่ทำให้นอนไม่หลับ และดูแลให้ได้รับยาตามคำสั่งการรักษาด้วยนะ จีราเสริม ใช่เลย การนอนหลับที่ดีช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้ดี แล้วเรื่องอาหารการกินและการขับถ่ายล่ะ นารีรัตน์ นารีรัตน์พยักหน้าแน่นอนจ้ะ เราต้องดูแลและกระตุ้นให้ผู้ป่วยได้รับประทานอาหาร และน้ำที่มีคุณค่า และเพียงพอกับความต้องการของร่างกาย เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการดูแลและกระตุ้นให้ผู้ป่วยมีการขับถ่ายเป็นปกติ ตามสุขนิสัยของเขาด้วยนะ จิรา การดูแลร่างกายให้สมบูรณ์เป็นพื้นฐานสำคัญของการฟื้นตัวเลยล่ะ
หลังจากรับชมบทละครไปแล้ว เข้าใจมากขึ้นไหมคะ จะเห็นได้ว่าความรู้ด้านการพยาบาลผู้ป่วยที่มีอาการประสาทหลอนนั้นจำเป็นมาก เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่เหมาะสม และต่อไปเราจะไปติดตามบทบาทของนักศึกษาพยาบาลในการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้กันค่ะ
นารีรัตน์นักศึกษาพยาบาลสาวผู้มุ่งมั่นกำลังยืนอยู่หน้าป้ายประกาศ เธอได้รับมอบหมายให้ดูแลผู้ป่วยหญิงท่านหนึ่ง และมีอาการหูแว่ว นี่คือภารกิจสำคัญที่เธอตั้งใจจะใช้ความรู้ทั้งหมดที่มีดูแลผู้ป่วยให้ดีที่สุด เมื่อนารีรัตน์เดินมาถึงห้องพักผู้ป่วย เธอพบกับคุณมณี ผู้ป่วยหญิงที่นั่งเงียบๆอยู่บนเตียงคุณมณีดูเหม่อลอย บางครั้งก็พยักหน้าหรือส่ายหน้า เหมือนกำลังพูดคุยกับใครบางคน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น สวัสดีค่ะ คุณมณี ดิฉันชื่อ นารีรัตน์เป็นนักศึกษาพยาบาลที่จะมาดูแล คุณมณีนับจากนี้ไปนะคะ นารีรัตน์แนะนำตัวด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เธอเริ่มสร้างสัมพันธภาพด้วยการนั่งลงที่เก้าอี้ข้างเตียง และชวนพูดคุยเรื่องทั่วไปอย่างอ่อนโยน นารีรัตน์สังเกตเห็นว่าบางครั้ง คุณมณีจะยกมือขึ้นปิดหู หรือพูดโต้ตอบกับอากาศนารีรัตน์ไม่โต้แย้งในสิ่งที่เธอไม่ได้ยิน แต่พยายามสอบถามด้วยความเข้าใจ คุณมณีได้ยินเสียงอะไรอยู่หรือคะ เสียงนั้นบอกอะไรคุณมณีบ้าง เสียงที่ได้ยินส่วนใหญ่เกิดขึ้นเวลาไหน มีความถี่แค่ไหน จากการพูดคุยนารีรัตน์ได้เรียนรู้ว่าเสียงที่รบกวนคุณมณีมักจะเป็นเสียงตำหนิและต่อว่า นารีรัตน์อธิบายอย่างนุ่มนวลว่า ดิฉันไม่ได้ยินเสียงนั้นนะคะ แต่ดิฉันอยู่ตรงนี้กับคุณมณีเสมอค่ะ เธอสร้างความรู้สึกมั่นคง และปลอดภัยให้คุณมณี นารีรัตน์พาคุณมณีเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มบำบัดเล็กๆในตึก และชวนคุณมณีรดน้ำต้นไม้ในสวนของโรงพยาบาล เธอสังเกตว่าเมื่อคุณมณีได้ทำกิจกรรมและพูดคุยกับผู้อื่น อาการหูแว่วจะลดลง คุณมณีรู้สึกอย่างไรเวลาที่เสียงเหล่านั้นมาคะ แล้วคุณมณีทำอย่างไรให้เสียงเหล่านั้นเบาลงได้บ้าง นารีรัตน์ชวนคุณมณีพูดคุยถึงวิธีการรับมือกับเสียงที่ได้ยิน เพื่อให้คุณมณีได้เรียนรู้ และค้นพบวิธีเอาชนะมันด้วยตัวเอง ด้วยความเอาใจใส่ของนารีรัตน์คุณมณีเริ่มเข้าใจว่าเสียงที่ได้ยินไม่ใช่เรื่องจริง และเริ่มยอมรับอาการหูแว่วของตนเอง เธอเรียนรู้ที่จะเบี่ยงเบนความสนใจ และพูดคุยกับพยาบาลเมื่อเสียงเหล่านั้นดังขึ้น ดิฉันจะพยายามทำตามที่คุณนารีรัตน์สอน และจะกินยาอย่างต่อเนื่องนะคะ ดิฉันรู้สึกดีขึ้นมากจริงๆค่ะ คุณมณีบอกนารีรัตน์ด้วยรอยยิ้มที่สดใส และแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอพร้อมที่จะกลับไปใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็ง นารีรัตน์รู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จของคุณมณี การใช้ความรู้และหัวใจในการดูแลผู้ป่วยทำให้คุณมณีสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอีกครั้ง นี่คือบทเรียนอันล้ำค่าที่นารีรัตน์จะจดจำตลอดไป